สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox พี่เอกจะพาทุกคนมาขี่ม้าแข่งกัน
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วม้าเริ่มต้นของเราคือม้าตัวสีน้ำตาลตัวนี้นี่เอง แล้วคุณปอมนี่มาโผล่อะไรที่นี่เนี่ยพี่ฝน
ฮะคุณปอมนี่ก็มางั้นเหรอ
หรือว่าโอ้นั่นไงข้างหลังเขาเขียนว่า Carnival Circus นั่นเอง
หมายความว่าไงน่ะ
หมายถึงเขาจัดกิจกรรม Carnival Circus ขึ้นที่นี่แสดงว่าต้องได้คุณปอมนี่มาเป็นเพื่อนเราแน่นอน
ฮะจริงเหรอแบบนี้พี่ฝนชอบเหรอ
ถ้าใครชนะอาจจะได้คุณปอมนี่มาด้วยนะพี่ฝน
งั้นก็ไปแข่งกันเลยดีกว่า
โอ้โหลู่สุดท้ายเลยวิ่งไม่ไปพี่ฝนไปไหนแล้ว
อ่ะพี่ฝนอยู่อีกสนามหนึ่งน่ะ
อ๋อแข่งกันคนละสนาม <laughs> แล้วดูดิเพื่อนที่สุดท้ายของเราจะเข้าเส้นชัยแล้วพี่เอกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใช่แข่งกันคนละสนาม อ๋อเพื่อนเข้าเส้นชัยกันไปหมดแล้วเหรอ
<laughs> วิ่งได้เท่านี้นะคุณม้านะ
พอน่าเสียดายจังไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแข่งด้วยกันดีกว่า
อ้าวก็พี่เอกไม่เอาม้าขึ้นไปเทรนก่อนเขาก็วิ่งได้ช้านะสิ
ฮะเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะฝึกซ้อมเหรอ
ใช่แล้วเราต้องเอาคุณม้าไปฝึกซ้อมด้วย
ต้องพาคุณม้าไปฝึกซ้อมด้วย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองสินะถ้าเราพาคุณม้าไปฝึกซ้อมด้วยเราก็จะเก่งขึ้นใช่เปล่าอุ้ย
น่าจะใช่นะนี่นะ
อืมอีกนิดเดียวโอ้โหดูดิเพื่อน เพื่อนไปนอนกินส้มตำกันหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่เอกยังไปไม่ถึงไหนเลย
<laughs> พี่ฝนอยู่นี่ไง
อยู่ไหนอะ
แข่งเรียบร้อยแล้วชนะ
พี่ฝนชนะเหรอ
ใช่พี่ฝนชนะ
ชนะได้ยังไงอะ
พี่ฝนเก่ง
เดี๋ยวก่อน โอ้ทีสุดท้าย
พี่ฝนเก่ง
แข่งกันเก้าคนได้ที่เก้าเลยเอาได้ที่สิบด้วยโอ้โห อืมไม่ได้ละยอมไม่ได้งั้นต้องไปซ้อมก่อน
ต้องพาคุณม้าไปฝึกซ้อมการวิ่งแข่งก่อน
ถูกต้องโอ้โหมีคุณม้าให้เลือกหลายแบบมากเลยนะแมปเนี่ยพี่ฝนดูดิ
มีคุณม้าสีชมพูด้วย
นั่นม้าไฟอ่ะ
พี่ฝนอยากได้คุณม้าสีชมพู
อ๋อนี่นี่นี่ถ้าเราวิ่งได้ห้าร้อยเราก็จะได้ม้าสีชมพูนะ
ความเร็วงั้นเหรอ
ใช่แล้วต้องไปซ้อมวิ่งก่อนนี่อะไรอ่ะ
นี่คือคุณม้าระดับเกรดพรีเมียม
นั่นม้าตัวนี้จะต้องเป็นม้าของอัศวินดำแน่นอน
หายากหายาก
ไปซ้อมเนี่ยเหรอ
นี่ไงตรงนี้เขามีเทรนคุณม้าอยู่
ซ้อมลู่วิ่งเนี่ยนะ
ใช่ใช่ต้องให้คุณม้าเขาฝึกวิ่งแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อพี่ฝนมาซ้อมวิ่งแบบนี้เหรอ ขึ้นเยอะไหม
ฮะก็ก็ได้อยู่นะ
อืมอยากลองขึ้นไปซ้อมดูมั่งอ่ะ
อ่ะได้เลยได้เลยพาคุณม้าขึ้นไปแข่งดู
โอ้เหมือนเหมือนจะวิ่งเร็วแล้วก็ช้าลงแล้ว
เขาพยายามที่จะวิ่งให้เร็วขึ้นไงต้องค่อยๆให้เขาฝึกก่อน
ได้แค่บวกสองเองอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่อยๆไป
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเห็นว่าสามารถรับรางวัลได้โอ้ย โอ้โอ้ได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้ว
รับรางวัลได้แล้วเหรอ
รับรางวัลได้แล้วพี่ฝน
เขามีหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาด้วยใช่เปล่า
มีแต่ว่ายังหมุนไม่ได้โอ้พี่เอกรับสัตว์เลี้ยงได้รับปุ๊กปิ๊กมาได้ด้วย
อ๋อเป็นแมวน้อยน่ารัก
อ่ะฉันน่ารักอยู่แล้วนะทำไมคูณน้อยจังได้แค่ สองจุดห้า
อ่ะเป็นตัวเริ่มต้นไง
แล้วก็เดี๋ยวก่อนทำไมมี rebirth ด้วยล่ะ
มี rebirth ด้วยเหรอ
ใช่เขามี rebirth ด้วยนะแต่ว่าถ้า rebirth ตรงนี้ เราใช้สิบวิน โอ้
สิบบินพี่เอกมีหรือยังอ่ะ
มีต้องร้อยห้าสิบเนี่ย rebirth เลยดีไหม
มันแล้วแต่แล้วพี่ฝนยังไม่ไปอ่ะ
พอวิ่งครั้งหน้าเราก็จะได้ของรางวัลแบบเขาเรียกว่าชนะคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อ่ะไหนถ้าลอง rebirth เร็วเข้าไปวิ่งหน่อยเร็วเข้า
เราวิ่งก่อนแล้วค่อย rebirth ดีกว่า
อ่ะไปก็ไป
ใช่แล้วมา เผื่อ rebirth แล้วค่าความเร็วพี่เอกตกนะ มา ตอนนี้พี่เอกอยู่ในลู่ที่สอง
เอาไปแล้ว
เพราะเราแซงได้แล้วหนึ่งคนดีใจ
แซงได้แล้วเหรอ
แซงได้แล้วแซงเพื่อนคนสุดท้ายได้คนหนึ่งแล้ว
โอ้พี่ฝนแซงไปไกลแล้วพี่ฝนชนะ
โอ้ยชนะได้ไงใจเย็นเดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่ฝนชนะไปแล้ว
เฮ้ยวิ่ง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 
ไปแล้วนะ
ก็ยังแซงได้แค่คนเดียวอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไรฝึกซ้อมใหม่
เดี๋ยวต้องไปฝึกซ้อมใหม่นั่นเอง ถ้าเรามีม้าตัวอื่นแล้วก็เราต้องแซงได้แน่เลย นี่ไงพี่เอกกระโดดอยู่ข้างบนแล้วเห็นป่ะ
เห็นแล้วนั่นไงเราสามารถแข่งได้ชนะหนึ่งคนแล้ว
ได้ที่เก้าเดี๋ยวต้องมาซ้อมใหม่เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ห้าร้อยแล้วอ่ะ
ห้าร้อยแล้วก็ไปลู่ถัดไป
ก่อนไปลู่ถัดไปพี่เอกเปลี่ยนม้าก่อน
เอ้าได้คุณม้าสีชมพูแล้วเหรอ
ม้าสีชมพูอย่างเท่เลยดูดิ
โอ้ดีจังเลยพี่ฝนนี่มาไปหมุนคุณไข่กระลูกกุ๊กกิ๊กมาได้คุณหมูมา
โอ้พี่เอกอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปกด rebirth ตอนแรกนะ ให้ไปหมุนสัตว์เลี้ยงมาก่อนทุกคน เพราะว่าพี่เอกกด rebirth ไป แต้มชนะพี่เอกหายเกลี้ยงเลย
ฮะวินหายไปหมดเลยเหรอ
ร้อยห้าสิบเอ็ดเหลือศูนย์เลย
โอ้น่าเสียดายจังน่าจะต้องเปิดอันนี้มาก่อนไข่กระลูกกุ๊กกิ๊ก
นี่พยายามพี่เอกจะแข่งให้ชนะคนที่สองให้ได้ นี่นี่นี่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ทันนะ
ได้ไหมนะ
เขาไวกว่าเรามากต้องฟาร์มเพิ่มแล้วแบบนี้
เราจะต้องไปฝึกซ้อมมาก่อน
อยากจะบอกว่าเมาส์แทบพังเลยตอนเนี้ย ดูดิกดคลิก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 
กิ๊ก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 ไปเร็วเข้า
ยังไม่ชนะอยู่ดีแต่ความเร็วของพี่เอกเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ตอนนี้ได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่เก้า
อ๋อเก่งจังล่ะ
มาฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว เดี๋ยวก็ได้ ฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนม้าแล้วก็เปลี่ยนลู่วิ่ง
ตอนนี้พี่ฝนมีคุณม้าสีชมพูแล้ว
อ๋อดีใจด้วยนะพี่ฝนเปลี่ยนม้าไหม
ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าฉันยังมีพลังไม่พอ
อ๋ออยากได้ม้าสีชมพูว่างั้น
ใช่พี่ฝนจะได้ม้าสีชมพู
อ๋อนี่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 ตอนนี้สามารถรับอะไรได้แล้วเล่นครบสิบห้านาทีโอ้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่
เขามีของรางวัลให้เราอัตโนมัติเหรอ
ได้แบทแมนตัวสีแดงมาคูณต้องยี่สิบนะน่าสนใจมากเลยนะ
ฮะนี่เราเล่นมาสิบห้านาทีแล้วเหรอเนี่ย
สิบห้านาทีแล้วต้องตัดออกมันนานเกินเฮ้ยยี่สิบพี่ฝน
อะไรยี่สิบ
จากวิ่งเก้าสิบหกกลายเป็นสองร้อยยี่สิบแปดเลยอะคราวนี้ก็เปลี่ยนม้าได้แล้ว โอ้โห ม้าสีม่วง
อ๋อนี่คือเปียโล
นี่เปียโลเหรอ
ใช่เปียโล
ต้องอีกตัวเปล่า
นี่แหละตัวนี้เปียโลหรือเปล่า
เออเนื้อจะเป็นเปียโลนะ แต่ไม่เป็นไร ฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวไปวิ่งแข่งใหม่ นายเหรอเปียโล
ปูเป้เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าใช่แล้ว
อ๋อนี่เปลี่ยนแล้วจริงๆ
โอ้พี่เอกเปลี่ยนให้แก้ว <laughs> ม้าสีทอง
เปลี่ยนได้แล้วเหรอ โอ้โหเปลี่ยนได้เร็วชะมัดเลยวันนี้
ม้าสีทองพี่ฝนตอนนี้พี่เอกวิ่งได้ห้าหมื่นแน่
โอ้ยอย่างสวยเลย
เออต้องขอบคุณเลยนะที่ให้คุณแบทแมนสีแดงมาเราเลยวิ่งได้เร็วมาก
เอาไปหมุนคุณได้แบทแมนสีแดงมางั้นเหรอ
ใช่ก็คูณต้องยี่สิบนะพี่ฝนไปวิ่งต่อโอ้ยโอ้ยชนะแล้วชนะแล้วโอ้แซงทีเดียวสามคนเลย
โอ้คราวนี้พี่เอกจะต้องได้รางวัลเยอะแน่นอนล่ะ
เหลือแค่คนเดียวโอ้โหนิดหนึ่ง
เข้าไปแล้ว
ไม่ทันน่ะ
เข้าเส้นชัยไปยังอ่ะ
ตอนนี้พี่เอกอยู่อันดับเจ็ดแล้วเนี่ย
เจ็บแล้วเหรอ
เจ็ดแล้วนี่ปังมาฟาร์มต่อนี่นี่นี่ ห้าร้อยเลยคราวนี้ ห้าร้อยเค ก็ห้าแสนเลยนะ
ตอนนี้พี่ฝนเปลี่ยนเป็นคุณม้าสีม่วงเปียโลแล้ว
ไม่ไหวเอาแสนสามแล้วไปแข่งดูก่อนดีกว่าเผื่อชนะคนนี้ มาพี่เอกต้องชนะคนนี้ให้ได้
ไปเลย
มาแล้ว นี่ไงคุณจ็อกกี้ที่เป็นทหารผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้นั่นเขามีม้าสีม่วงเข้มด้วย
ม่วงเข้มนี่เปียโล่เปล่า
โอ้ เก่งจังล่ะ
วิ่งได้ห้าแสนแล้วเพิ่งชนะได้แค่คนเดียวเอง
เมื่อกี้พี่เอกเข้าเส้นชัยก่อนคุณคุณม้าสีม่วงเข้มแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าอีกคนนึงเข้าไม่ทันนะพี่เอกเลยมาฟาร์มให้ได้ห้าแสนเดี๋ยวจะไปลู่ถัดไปละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกถัดไปเราก็มีสิทธิ์เข้าเส้นชัยได้ที่หนึ่งที่สองแน่นอน
นี่เปียโล่มากกว่าตัวเมื่อกี้อีกดูดิสีม่วงชัดเจนเลยพี่ฝน
โอ้อันนี้สวย
ชอบเลยสีม่วงแบบนี้นะ
แล้วพี่เอกไปหมุนขายสัตว์เลี้ยงได้อะไรมาน่ะ
อันนี้ไม่ได้หมุนอยู่ดีๆเขาให้มานะ
อ๋อเล่นตามเวลาแล้วเขาก็จะให้มาใช่เปล่า
ใช่พี่เอกเข้าไปกดรับก็บอกว่ามีฟรี login นะข้างๆกดรับไปปุ๊บก็ได้ตัวนี้มาแล้วก็คูณร้อยเลยอ่ะ
อันนี้คือคุณจิ้งจอก
จิ้งจอกหางเดียวไม่ใช่เก้าหาง
น่ารักจัง
ใช่แล้วมาวิ่งดูดิ ฟาร์มครั้งละ สามพันเจ็ดร้อย อ่ะ
พี่ฝนอยากได้ม้าอยู่ในคลองจัง
มีม้าอยู่ในคลองที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี เอาละตอนนี้ก็สามารถรับของรางวัลได้แล้วเดี๋ยวรอ เจ็ดแสนห้าหมื่น พี่เอกก็จะเปลี่ยนลู่วิ่ง
เดี๋ยวเราวิ่งไปนั้นข้างบนน่ะเหรอ
ใช่เปลี่ยนลู่วิ่งไปอันข้างบนแต่ว่าอยากจะลองลองไปแข่งดูก่อนนะ เปียโล มาคราวนี้ชนะแน่นอนฮึบฮึบฮึบ
มาแล้ว
โอ้โหทิ้งยาวเลยพี่ฝน
อ๋อคราวนี้ชนะแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่คนข้างหน้าไม่ชนะนะเขาเก่งกว่าเรามากเลย
ตอนนี้ได้ที่เท่าไหร่
ตอนนี้พี่เอกอยู่อันดับที่หก
หกเลยเหรอ
อืมขึ้นไปอันดับที่หกแล้วสถิติอยู่ที่แปดนาทีกับอีกเท่าไหร่นะ
โอ้
ยี่สิบห้า
คราวนี้สามารถวิ่งได้เร็วแฮะ
พี่เอกก็อยากวิ่งให้เร็วขึ้นไปอีกนะแต่ว่าจะต้องฟาร์มให้เยอะกว่านี้อ้าวบั๊ก <laughs> อ่ะโดนม้าขี่แทนขี่ม้าซะแล้วพี่ฝน มาเดี๋ยวพี่เอกจะฟาร์มให้ขึ้นไปที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ก่อนนะ
ฮะขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอ
อืมเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวพอดีได้คุณนี้มานะคุณจิ้งจอกหางเดียวเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ฝนจะนี่มั่งเขาเรียกว่าอะไรนะซ้อม
พี่เอก rebirth ทิ้งเลยแล้วกันนะ
rebirth หมดก็ของรางวัลหมดน่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ ถ้าเราเล่นครบ หกสิบ นาทีเนี่ย รู้สึกว่ากิจกรรมเขามีโอกาสสุ่มได้ด้วยนี่ พวกปอมนี่เนี่ย
ฮะอ๋อจริงเหรอ
ใช่ เล่นครบ หกสิบ นาที พี่เอกก็อยากเล่นให้ครบ หกสิบ นาทีเหมือนกัน แต่มันนานมากเลย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
อืม สักวันหนึ่งเราจะฟาร์มจะได้ หกสิบ นาที เอาละ ใกล้ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วพี่ฝน คราวนี้พี่เอกต้องชนะคุณคนนั้นแน่เลยอ่ะ
เอาเราจะไม่แข่งกันมั่งเหรอ
อ่ะ แข่งกันเองเหรอ
อ๋อใช่ไง
ก็ดีเหมือนกันนะ
เรายังไม่ได้ทดลองแข่งกันมั่งเหรอ
งั้นเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราไปแข่งกันเองมาเร็วมาเร็ว มา พี่เอกได้ม้าตัวถัดไปแล้ว ม้าขาว
อ๋อม้าขาวอย่างสวยเลย
เพราะเขาใส่ถุงเท้าสีดำด้วย อันนี้เก้าร้อยเลย เก้าแสนนะทุกคน มา พี่ฝน เดี๋ยววิ่งให้ดู อย่างเท่ นี่ นี่ โอ้กึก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 
เขาวิ่งเร็วมากเลย
ใช่แล้ว ถ้าได้ตัวนี้มาตั้งแต่แรกกว่านี้เราชนะไปแล้วนะเนี่ย เป็นไงบ้างอะ
นี่ไงพี่ฝนก็วิ่งเร็วเหมือนกัน
อืม แป๊บเดียวพี่เอกจะได้เก้าแสนแล้วอะ ทำไมเร็วจังเลยอะ โห ตอนแรกเราฟาร์มอยู่เนี่ย สามนาทีแรกยังไม่ได้ตัวไหนเลยนะ เอาละ จะครบแล้ว เก้าแสน พี่ฝน
พี่ฝนก็กำลังฟาร์มอยู่เหมือนกันแต่แบบว่าวิ่งได้น้อยกว่าพี่เอกแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเห็นตู้อะไรแปลกๆอยู่ทางนั้นน่ะ
ตัวอะไรงั้นเหรอ
เขาเขียนว่า equipment fork อะ
หมายความว่าไงน่ะ
น่าจะเป็นการคราฟของอะไรบางอย่างน่าสนใจ ขอดูก่อนนะ เพิ่งเห็น
งั้นเราก็เข้าไปดูเลย
อ๋อ นี่ไง เราสามารถทำอานม้าได้จะบวกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สปีด
หามันมา
ใช่ ต้องมี เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ชัยชนะ แล้วก็มีหิน แล้วก็มีแร่อีกสองอันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจ็ดแสนเนี่ยนะวันนี้ทั้งวันคงไม่ไหว
เออ วันนี้ทั้งวันน่าจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวได้ เก้าแสน แล้วเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนดีกว่า
หมายความว่าไงต้องชนะเข้าไปเก้าแสนก่อนถึงจะไปทำอานม้าได้เหรอ
เออ ใช่ ต้องมี ต้องมีชัยชนะประมาณ เจ็ดแสน กว่า เกือบ แปดแสน น่ะ ตรงนี้พี่เอกสามารถใส่ม้าตัวสีน้ำตาลได้แล้วอ่ะ
โอ้อันนี้เป็นม้าที่เขามีอานแล้วนี่นา
เออ ทำไมเขามีอ่านมาให้แล้วอ่ะ เออ เท่เลย เท่เลย
อันนี้คืออะไรน่ะ
แข่งกันเองมา พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาเจอกันหน่อย
ตรงนี้คือจุดที่เราสามารถแข่งขันกันได้ใช่หรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้ว่าจะแข่งกันใช้เวลานานหรือเปล่านะพี่ฝน
ฮะถ้าแบบนี้พี่เอกชนะแน่นอนแล้วพี่ฝนนะพลังไม่ค่อยมี
ไปเลย อุ๊ยอุ๊ย
เห็นไหมบอกแล้วแซงไปแล้วพวกเรา
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ยัง อ้าว จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลย
พี่เอกชนะแล้วไง
สี่วิ
เร็วมาก
อืม ทำไมเวลาเราแข่งมันแปดวิอะ หรือว่าเพื่อนเก่งกว่าเรา
เพื่อนเขาน่าจะวิ่งการแข่งขันได้เก่งกว่าเราเข้าเส้นชัยก่อนไง
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปลองดูอีกสักรอบนะ ตอนนี้พี่เอกอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม มาเจอกันหน่อย เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
กำลัง กำลังไล่กวดคนนี้อยู่ เฮ้ย ทัน ทันทันแล้ว
ทันไหมทันไหม
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
โอ้โห ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้า ยากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้พี่ฝนคิดว่าถ้าเราถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราอาจจะขึ้นเส้นชัยได้ที่หนึ่งก็ได้นะ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้นะทุกคนนะ เอาละ สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย